รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวเราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง32 ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณโบครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าหยุดยาวอีกแล้วครับ
เย้ ดีใจจังเลยมีวันหยุดอีกแล้ว
4 วันติดๆเลยนะครับก็คือ 19 จนถึง 22 พฤศจิกายนตามมติครม.เลยครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวให้มันกระเตื้องขึ้นมาแล้วก็มีสีสันขึ้นมา
ดีจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูรายการเราวันนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไปเช็คอินตามสถานที่เที่ยวต่างๆกันได้เลยสำหรับวันหยุดยาว
วันนี้เราก็เลยจะไปปักหมุดครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อน
ค่ะ
เราจะพากันไปที่นี่ครับสำหรับเมืองรองน่าเที่ยวอย่างจังหวัดสุรินทร์ครับและสถานที่แรกที่จะไปก็คือวนอุทยานพนมสวายอำเภอเมืองสุรินทร์พนมสวายเป็นภาษาพื้นเมืองพนมแปลว่าภูเขาสวายแปลว่ามะม่วงซึ่งเขาพนมสวายคือภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วเมื่อมาถึงจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของผืนป่าขนาดเล็กแล้วก็มีลานหินกระจายอยู่ทั่วไป
มองไปแล้วรู้สึกกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ
ใช่
และบนเขาพนมสวายมีจุดให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอยู่หลายจุดเลยและจุดที่เป็นไฮไลท์เปรียบได้กับเป็นสัญลักษณ์ของวนอุทยานพนมสวายนั่นก็คือพระใหญ่หรือพระพุทธสุรินทรมงคลประดิษฐานอยู่บนยอดเขาสามารถมองเห็นได้แต่ไกลค่ะโดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามไว้เป็นพระพุทธรูปสีขาวปางประธานพรมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้ที่พระนาภีหรือที่สะดืออีกด้วยค่ะ
และสำหรับบันไดทางขึ้นนะครับระหว่างทางจะมีระฆังเรียงรายจำนวนทั้งหมด 1,080 ใบเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้เคาะขณะเดินขึ้นบันไดเป็นกุศโลบายครับให้สงบจิตสงบใจและเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอีกด้วยครับใครก็ตามที่คิดจะไปเที่ยวสุรินทร์ต้องไปให้ถึงวนอุทยานพนมสวายไปสักการะพระพุทธสุรินทรมงคลกันด้วยนะครับ
และถ้าเกิดพูดถึงจังหวัดสุรินทร์อันดับแรกๆที่คนจะนึกถึงเลยนั่นก็คือช้างถึงเป็นที่มาของคำว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว ไปสัมผัสชีวิตไปอยู่ใกล้กับช้างในมุมมองใหม่ๆ กันที่บ้านขุนไชยทองอำเภอชุมพลบุรี เป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับช้างมาตั้งแต่ในอดีต คนที่นี่ดูแลช้างเปรียบเสมือนได้กับคนในครอบครัวคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งมีการนำช้างไปใช้งานในรูปแบบที่ผิดธรรมชาติทำให้ช้างได้รับบาดเจ็บหรือถูกทรมาน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ต้องดิ้นรนหารายได้เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงช้าง จนกระทั่งเมื่อคุณแสงเดือนชัยเลิศผู้ก่อตั้งมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมเชียงใหม่ ได้นำการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ช้าง ไม่มีการขี่ช้าง ไม่มีการโชว์ช้าง ในโครงการนำช้างกลับบ้านนำควานคืนถิ่น
ซึ่งที่บ้านขุนไชยทองครับนักท่องเที่ยวสามารถทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับช้างได้เลย อย่างเช่น การไปสวนอ้อย ตัดอ้อยไปเลี้ยงช้าง โดยทางชุมชนจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมชุดให้เรียบร้อยเลยครับ ดูสิครับ <laughs> โอ้โห ทำเองเลย
ชาวต่างชาติเขาชอบนะแบบนี้
ซึ่งควานบอกว่าถ้าช้างเชือกใหญ่จะกินอาหารวันละถึง 300 กิโลเลยนะครับ แล้วหลังจากที่นักท่องเที่ยวตัดอ้อยแล้ว ก็จะเอาอ้อยมาสับแล้วก็ผ่าซีกเพื่อให้ช้างได้กินง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเป็นช้างเชือกเล็กก็ต้องปอกเปลือกให้ด้วยนะครับ
และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติชอบมากๆเลย นั่นก็คือการเดินเทรลกับช้าง ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ เพื่อพาช้างไปเล่นน้ำซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดการเดินเทรลกับช้างค่ะ ดูแล้วเขามีความสุขเขา enjoy กับการที่ได้พาช้างเดินไปด้วยกันลงไปเล่นน้ำเห็นช้างอาบน้ำมันเกิดเป็นความรู้สึกที่ดี เกิดเป็นความทรงจำที่ดีเป็นความทรงจำที่มีคุณค่า
นอกจากนี้นะครับที่บ้านขุนไชยทองยังมีการทำพิธีบายสีสู่ขวัญเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ค่ะ
มีการผูกข้อไม้ข้อมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านให้พรต่างๆมีการแสดงของชาวบ้านสร้างสีสันและก็ความสนุกสนานความอบอุ่นที่สัมผัสได้คือความเป็นกันเองที่นักท่องเที่ยวได้รับจากคนในหมู่บ้านที่มาเที่ยวที่บ้านขุนไชยทองด้วยครับ
คุณผู้ชมคะต้องถือว่าการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบนี้เป็นการอนุรักษ์ช้างไทยแบบยั่งยืนจริงๆเลยดิฉันอยากให้ทั้งชาวต่างชาติและก็คนไทยนะคะหันมาสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้คือมันมีความสุขกว่าเวลาเราเห็นช้างเป็นธรรมชาติของเขา
ไม่ต้องมีโซ่
ใช่ไม่ต้องมัดโซ่ไม่ต้องใช้ตะขอไม่ต้องไปขี่ไม่ต้องดูโชว์นะคะมันได้ความสุขทางจิตใจมากกว่า
ครับ
ก็อยากให้มาสนับสนุนกันเยอะๆเลยนะคะรับรองค่ะว่าจะหลงรักช้างเหมือนดิฉัน
นะ อันนี้ เชื่อเขาได้เลยครับเขาทางนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมครับช่วงหน้าจะพาไปตระเวนกินที่ร้านโกนขแมที่ใครเห็นแล้วต้องร้องว้าวว่าสุรินทร์ก็มีร้านเก๋ๆแบบนี้ด้วยหรือเนี่ย
และเช็คอินที่นอนกับโรงแรมโซรินบูติคโฮเทลที่ออกแบบได้ทันสมัยเรียบหรูดูดีตอบโจทย์การพักผ่อนของนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนสุรินทร์ได้อย่างดีช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ทีพอตข้นหวานรสมัทฉะชาเขียว อร่อย หอมชาเขียวจากญี่ปุ่น สมัยไลฟ์แอปพลิเคชัน
กลับมาปักหมุดเที่ยวกันต่อครับเรายังคงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
หลายต่อหลายคนคุณโบคิดว่าสุรินทร์มีแต่ช้าง จริงๆแล้วสุรินทร์มีทั้งที่เที่ยวที่กินที่พักเยอะแยะมากมายเลยแหละครับ
และในช่วงตระเวนกินวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับร้านชิคๆเก๋ๆเลย กับร้านที่มีชื่อว่าโกนขแมอยู่ในอำเภอเมืองค่ะคุณผู้ชม ส่วนชื่อร้านโกนขแมเป็นภาษาเขมรที่แปลว่าลูกเขมรนั่นเองค่ะ โอ้โห ดูบรรยากาศร้าน น่ารักมาก ๆ เลย ไม่อยากจะเชื่อว่ามีร้านแบบนี้อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเจ้าของร้านนะคะ คุณการจบด้านการออกแบบ interior มา เขาก็เลยเอาความรู้ตรงนี้มาใช้ตกแต่งร้าน บนคอนเซปต์ร้านอาหารที่ให้บรรยากาศโปร่งสบายอบอุ่น แต่แฝงความชิคความ cool ในทุกๆรายละเอียดค่ะ
จริง ตัวร้านจะแบ่งเป็น2หลังหลักๆครับหลังแรกบ้านไม้โบราณเป็นโซนขายอาหารเหนือนะครับแต่ได้รับการปรับแต่งจนออกมาสวยงามมากๆส่วนบ้านหลังหลักด้านในเป็นบ้านเก่าแก่ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่มานานแล้วครับคุณการเขาก็เลยอยากอนุรักษ์บ้านไม้โบราณเอาไว้จึงรีโนเวทปรับเปลี่ยนชั้นล่างเป็นร้านอาหารซึ่งการตกแต่งร้านจะเน้นเรื่องของไอเดียบ้านหลังนี้จะขายอาหารเวียดนามครับ
เริ่มกันที่แหนมเนืองเลยค่ะ เขาใช้หมูไร้มัน
ว้าว
ไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สี ตามสูตรโบราณของเวียดนาม เคล็ดลับก็คือความหวานจากน้ำมะพร้าว
โอ้อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
นี่ก็เพิ่งทราบเหมือนกันค่ะ ส่วนผักที่ใช้ก็จะเป็นผักออร์แกนิก เพราะทางร้านเน้นอาหารเพื่อสุขภาพ มาดูกันที่เมนูต่อไป เบื้องยวนกุ้งขมิ้น สูตรนี้เรียนมาจากฮอยอัน โดยแป้งจะร่อนมาบนกระทะร้อนๆ ไม่มีน้ำมันจนแป้งกรอบ ใส่กุ้งที่ผัดขมิ้นลงไปทานคู่กับอาจาด เมนูต่อไปค่ะ ยำส้มโอ ให้รสชาติหอมหวานฉ่ำเป็นพิเศษเลย เพราะเขาใช้ส้มโอขาวน้ำผึ้ง เมนูต่อไปคุณผู้ชม ไข่มังกร เป็นหมูปรุงรสตัวเดียวกับแหนมเนืองนำมาปั้นหุ้มไข่แดงเค็ม ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ โอ้โห นัวสุดๆ ไปเลยล่ะค่ะ
ผมไม่ยอมนะครับ
เสิร์ฟมาเลย
ไปที่เมนูไฮไลท์อาหารเวียดนามที่คนไทยชอบนั่นก็คือเฝอหม้อไฟปรุงกับซอสพริกศรีราชามะขามเปียกใส่สมุนไพรผักต่างๆเป็นสูตรจากเพื่อนชาวเวียดนามของคุณการครับ และอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีสุดๆของร้านครับอันนี้พลาดไม่ได้เลย
อะไรเอ่ย
แหนมเนืองเสวยจัดม้วนมาขนาดพอดีคำทานง่ายครับอีกหนึ่งเมนูที่มีชื่อน่าสนใจมากๆก็คือพลอยสามสีคล้ายๆกับปากหม้อยวนเหมาะกับคนที่อยากควบคุมอาหารเมนูต่อไปครับเปาะเปี๊ยะปูก้อนกรอบนอกนุ่มจากเนื้อปูทะเลนอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูพูดวันนี้ไม่หมดแล้วครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านในใจของคุณนะครับเมื่อไปเที่ยวจังหวัดสุรินทร์อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
คุณผู้ชมคะ อิ่มแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปนอนกันต่อ
เนี่ยรออยู่แล้ว
ท้องตึงหนังตาหย่อนจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่นอนกันที่โซรินบูติคโฮเทลตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสุรินทร์เดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายค่ะ
ครับด้วยความที่เป็น boutique style ครับเลยทำให้การตกแต่งของโรงแรมมีเอกลักษณ์โดดเด่นมากๆเน้นบอกเล่าความเป็นจังหวัดสุรินทร์ผ่านการดีไซน์เชิงสัญลักษณ์ต่างๆห้องพักมีหลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันครับอย่างห้อง twin room และก็ห้อง king deluxe ครับมีความสะดวกสบายเตียงนอนขนาดใหญ่เลยพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมาตรฐานโรงแรมหรูครับส่วนห้องสูทกับห้อง Family Room เน้นขนาดห้องที่ใหญ่แบ่งสัดส่วนอย่างห้องนอนห้องนั่งเล่นและก็ห้องน้ำแล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำให้นอนแช่สบายๆคลายเมื่อยหลังจากไป เลี้ยงช้างไปดูช้างอะไรกันด้วยนะ
ดีดีเลยใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งแต่ละชั้นของโรงแรมจะมีการตกแต่งคอนเซปต์ที่แตกต่างกันออกไปโดยเน้นถึงของดีของเด่นในจังหวัดสุรินทร์
ครบเลยนะครับ ครับ
อย่างเช่นผ้าไหมมัดหมี่หรือข้าวหอมมะลิสุรินทร์ซึ่งทางโรงแรมก็นำมาดีไซน์ให้กลายเป็นความแตกต่างที่สวยงามได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็จะมีส่วนของการบริการต่างๆเยอะมากครับเริ่มจากห้องอาหารห้องประชุมที่รองรับผู้ที่เข้าพักมาเป็นหมู่คณะทุกรูปแบบครับใครที่ไปสุรินทร์แล้วยังสงสัยแล้วคิดไม่ตกเรื่องที่พักนะครับไปที่นี่ครับโซรินบูติคโฮเทลรับรองนอนหลับสบายหลากหลายบริการประทับใจอย่างแน่นอนครับช่วงหน้าครับเที่ยวครบรสกับคุณเอฟธัญนพจะพาไปลงพื้นที่สัมผัสกับหมู่บ้านเครื่องเงินที่บ้านโชคอำเภอขวาวสินนรินทร์สัมผัสวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า100 ปีครับ
และของฝากห้ามพลาดกับผลิตภัณฑ์ผ้าไหมทองสเรนผ้าไหมโบราณที่นำมาพัฒนาต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยใหม่กลายเป็นผ้าไหมยีนของดีเมืองสุรินทร์ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับมาครับข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวครับยังคงปักหมุดกันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ซึ่งในเบรกนี้หลายคนเป็นแฟนคลับของคุณเอฟธัญนพอยู่แล้ว
อยากจะพาไปลงพื้นที่
วันนี้ครับจะพาไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนบ้านโชคที่มีวิถีชีวิตเกี่ยวกับเครื่องเงินมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับแล้วปัจจุบันนี้เขาบอกเลยนะครับว่าเป็นแห่งเดียวในโลกที่มีการผลิตลูกประเกือม
ว้าว
ลูกประเกือมคืออะไร
นั่นสิ
ไม่รู้ตามคุณเอฟไปเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในเที่ยวครบรถจัดเส้นทางการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่กันที่ชุมชนบ้านโชคอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับชุมชนแห่งนี้นะครับเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของภูมิปัญญาในการทำหัตถกรรมเครื่องเงินที่สืบทอดกันมานับร้อยปีภูมิปัญญาในการทำงานหัตถกรรมผ้ามัดหมี่รวมไปถึงยังมีขนมประจำพื้นถิ่นซึ่งเป็นขนมชื่อแปลกอีกแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับชุมชนแห่งนี้ตามผมไปเที่ยวครบรถกันเลยครับ สถานที่แรกที่ผมมาเริ่มต้นทริปนี้ก็คือวัดโพรินวิเวกเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนบ้านโชควัดแห่งนี้นะครับจะมีต้นโพขนาดใหญ่ซึ่งโดดเด่นมากเปรียบได้กับเป็นสัญลักษณ์ของวัดเลยทีเดียว โอ้โหสวยสวยพี่แม็กซ์นี่สวยทุกเส้นเลยอะครับคุณผู้ชมครับข้างๆผมนะครับพี่แม็กซ์ครับเป็นทายาทผู้สืบทอดองค์ความรู้ในการทำเครื่องเงินนะครับของร้านลุงต่วนเครื่องเงินครับสวัสดีครับพี่แม็กซ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่แม็กซ์เครื่องเงินสวยจริงๆ
เครื่องเงินของอำเภอขวาวสินนรินทร์เนี่ยจะรับวัฒนธรรมมาจากประเทศกัมพูชาที่เขาหนีสงครามและมาอาศัยอยู่ที่อำเภอเมือง แล้วเขาจะมีการสืบทอดการทำเครื่องเงินเครื่องทอง แล้วก็ชุมชนเราก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะ
อ๋อถ้าเกิดนับระยะเวลาเนี่ยกี่ปีแล้วครับพี่ตั้งแต่ชนกัมพูชาที่ย้ายหนีสงครามมาอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบันนี้โอ้โหยาวนานมากๆเลยนะครับ
ประมาณ 500-600 ปีประมาณ ใช่ ถ้าย้อนไปเมื่อสมัย 30 กว่าปีที่แล้วนะคะ ท่านเข้ามาปุ๊บจะได้ยินเสียงการตีประคำพองานออกเยอะปุ๊บ
ครับ
ไม่มีการระบายตลาดมันไม่มีมันตัน แล้วเขาก็หยุดทำแล้วก็ช่วงนั้นเม็ดเงินขึ้นราคาด้วยค่ะ
ครับครับ
เขาก็เลยหยุดทำกัน ก็มีแค่พ่อแล้วก็สมาชิกประมาณ 2-3 หลังคาเรือนนะคะที่ยังทำอยู่
ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็มีเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าตลาดต้องการนะคะ
ครับจากที่หยุดไปตอนนี้ทุกคนก็กลับเข้ามา
ค่ะเริ่มทำแล้วค่ะ
นะครับ เสน่ห์ของเครื่องเงินของกัมพูชาเนี่ยนะฮะมันมีความแตกต่างจากเครื่องเงินที่อื่นยังไงบ้างฮะ
ของที่อื่นนะคะ ส่วนมากจะเป็นตอกลายแล้วก็ดุนลายนะคะ แต่งานที่นี่คือเม็ดประคำตัวเนี้ยจะเป็นการกดลาย
ครับ
ต้องใช้แรงกดนะคะค่ะจากและ
ที่เรียกว่าลูกประเกือมเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลักษณะคือเป็นเม็ดเงินกลม
สมัยก่อนก็จะมีเป็นทรงกลมแล้วก็มีแบบลายไข่แมงดาแล้วอันนี้เขาเรียกว่าถุงเงินนะคะ
ๆครับ
จ้ะ
อ๋ออันนี้คือแบบโบราณเลยถูกไหมฮะ
แล้ว ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตะเกาโบราณเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นงานใช้เส้นลวดเงิน 100% ในการดัดดอกขึ้นรูปนะคะจะมันจะเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เลย
นี่เลยคุณผู้ชมครับตัวจริงเสียงจริงครับลุงป่วนครับสวัสดีครับคุณลุงครับนะครับคุณพ่อพี่แม็กซ์นะฮะเป็นต้นตำรับในการทำเครื่องเงินเลยทีเดียวนะครับตอนนี้คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คุณพ่อจะทำระยะนะคะเนี่ยแบบนี้ค่ะ เป็นระยะต่างหูนะคะ
อ๋อ สวยจังเลยฮะ อันนี้คุณพ่อเอาไฟพ่นเพื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นการเชื่อมค่ะ
ทีนี้ก่อนจะมาสู่ขั้นตอนที่คุณพ่อกำลังจะเชื่อมเป็นต่างหูเนี่ยนะฮะต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาก่อนบ้างครับ
ก็จะมีขั้นตอนการเอาเม็ดเงิน 100% นะคะ
ครับแล้วยังไงต่อครับพี่
แล้วเราก็ไปหลอมค่ะ
อ๋อ
ไปหลอมแล้วก็เข้าเครื่องรีดนะคะแล้วก็ดึงค่ะ
ครับ
ดึงแบบเส้นแบบนี้แล้วก็ดัดขึ้นรูปนะคะก็จะมีพี่สาวสาธิตอยู่ฝั่งนี้นะคะ
อ๋อเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปดูการดัดกันอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณพ่อเผาไปก่อนให้ได้ที่นะคุณพ่อเผาไปก่อนนะ
ดัดดอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่พี่สาวพี่แม็กซ์เหรอฮะ
จ้ะ
โอ้โหนี่อุตสาหกรรมครอบครัวเลยอะ ครับผม
อันนี้เป็นการดัดดอกนะคะ
เฮ้ยคุณผู้ชม Amazing Thailand มากอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยอะมีแค่นี้เองคุณผู้ชมดูดิฮะ
อันนี้ก็จะเป็นตะปูหรือไม่ก็
ตะปู
เข็มหมุดค่ะ
ครับผมไม้ก็ทำเองไม้อะไรก็ได้คุณผู้ชมที่แบบว่าเหลือๆนิดเดียวเองแล้วก็ทำเป็นแบบเนี้ยตะปูเข็มหมุด
เข็มหมุด อันนี้เข็มหมุดอันเล็ก
อ๋ออ่ะคุณผู้ชมนี่ครั้งแรกที่ผมมาดูนะผมดูแล้วอัศจรรย์มาก
ดัดเพื่อให้มันเท่ากันนะคะแล้วแต่เราจะเอาดอกเล็กดอกใหญ่
ครับ
เราก็นับจำนวนกลีบเอา ค่ะ
อ๋อว่าต้องการแค่ไหนยังไงอันนี้คือเป็นลวดลายที่เราสร้างสรรค์กันขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชุมชนไหนที่ทำเครื่องเงินอย่างทางอีสานก็แตกต่างกับทางเหนือ
ค่ะ ใช่ใช่
แตกต่างกันออกไป
ใช่
นะฮะแล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่กิจกรรมเนี่ยนอกจากมาดูขั้นตอนการทำแล้วสามารถมีกิจกรรมอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ทำได้ไหมครับ
ก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวสนใจนะคะก็โทรมาจองได้นะคะจะให้ทำแบบร้อยเป็นสร้อยคอเป็นข้อมือเป็นต่างหูนะคะเป็น
ครับ อ๋อ
DIY อะค่ะ
ครับชอบแบบไหนแล้วก็ร้อยมาเป็นสไตล์ของตัวเองเกิดเป็นสร้อยที่มีเส้นเดียวในโลก
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากร้านลุงป่วนเครื่องเงินนะครับเดินมาไม่ไกลข้ามถนนมานิดเดียวตอนนี้เรามาอยู่กันที่กลุ่ม10ธันวาทำมือครับ ข้างๆผมนะครับพี่แท็กครับผมเป็นประธานกลุ่มครับสวัสดีครับพี่แท็กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับพี่แท็กครับกลุ่ม10ธันวาทำมือทำอะไรบ้างครับ
กลุ่ม10ธันวาทำมือโดยหลักๆเลยก็คือเราทำเกี่ยวกับผ้าไหมมัดหมี่ค่ะแล้วก็จะมีขนมโบราณค่ะที่เข้ามาเสริม
ครับ ก่อนจะไปชิมขนมด้านหลังนี่เป็นยังไงฮะอันนี้คือกระบวนการทำอะไรฮะ
อันนี้คือกระบวนการทำผ้าไหมมัดหมี่ค่ะผ้ามัดหมี่ก็คือผ้าที่เกิดลายจากการมัดลำหมี่แต่ละลำให้ขึ้นมาเป็นลาย
อ๋อปกติทำกันอยู่แล้วป่ะหรือว่าไงฮะ
ปกติก็จะทำกันในชุมชนตามบ้านแล้วแต่ว่า
ครับ อ๋อ
บ้านไหนอาจจะตีเครื่องเงินบางบ้านอาจจะทอผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าไปตามบ้านจะเจอแค่บางขั้นตอนนะคะถ้ามาที่นี่ก็คือเราจะได้เห็นหลากหลายขั้นตอนก่อนจะมาเป็นผ้าไหมค่ะลายที่ขึ้นชื่อของที่นี่จะเป็นลายนกยูงอันนี้คือ
นี่ก็มัดย้อมเหมือนกันเหรอฮะเนี่ย
ใช่ค่ะนี่ก็คือมัดย้อมเหมือนกัน
โอ้โหสวยมากเลยพี่แท็กครับคุยไปคุยมาแอบมองทางด้านนู้น
ค่ะ ค่ะ
ทอดอะไรกันอยู่ขนมใช่ไหม
ขนมค่ะถ้าภาษาถิ่นเรียกว่านมโชะ
เอา ขนมนมโชะ
นมคือขนม
อ๋อนมโชะ
ใช่ค่ะโชะก็คือดอกบัว
อ๋อเป็นภาษาเขมรแปลว่าดอกบัว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็คือขนมแบบฝักบัวอะไรประมาณอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งตรงกับภาษากลางก็คือขนมฝักบัว
ใช่ค่ะหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าที่นี่เขาจะทำเกสรขนมขึ้นมาด้วย
ครับ อ๋อก็คือตรงที่นูนๆขึ้นมาถูกไหมฮะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมชิม
<laughs>
มันหวานแล้วหวานกำลังดีมันเหมือนหวานแบบมันนมข้นหวานอะแต่มันไม่ได้ใส่นมข้นหวาน
ค่ะ ไม่ได้ใส่ค่ะ
มันมาจากอะไรครับพี่
มันกะทิหอมกะทิมะพร้าว
อ๋อนั่นไงอร่อยมากคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือชุมชนบ้านโชคอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ชุมชนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการท่องเที่ยวนะครับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิต อยากให้คุณผู้ชมได้มาท่องเที่ยวกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครบรสกันที่ไหนต้องกลับมาติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยากลองกินมากเลยอ่ะขนมโชค
ขนมโชคใช่ไหม
คือถ้าเกิดเป็นภาษาเราเรียกว่าโชคแต่ถ้าเกิดออกสำเนียงหน่อยก็จะเป็นขนมโชค
อ่ะ
แต่อาจจะออกเสียงผิดนะครับเรียกว่าขนมโชคก็แล้วกัน
ค่ะ
อยากลองกิน
ดิฉันก็ชอบมากเลยนะสร้อยประเกือม
<laughs> ปลาคำ
หรือว่าเรียกว่าสร้อยประคำก็ได้จริงๆเพิ่งทราบวันนี้นะคะว่ากว่าจะมาเป็นสร้อยเส้นหนึ่งเนี่ยวิธีการทำไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยต้องถือว่าเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้จริงๆ
<laughs> ครับ ใช่ ครับและของฝากห้ามพลาดวันนี้นะครับจะพาไปรู้จักกับผ้าไหมที่ทอเป็นผ้ายีนครับกับผ้าไหมทองสเรนชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตเกี่ยวกับผ้าไหมโดยมีกระบวนการผลิตครบทุกขั้นตอนและก็ยังได้ผ้าไหมลวดลายโบราณต่างๆที่สวยงามเป็นอย่างมากแต่ที่เป็นไฮไลท์และก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาพัฒนาต่อยอดเพื่อให้วัยรุ่นและก็คนสมัยใหม่หันมาสนใจในผ้าไหมเพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยเอาผ้าไหมไปทอเป็นผ้ายีนส์แบบนี้ครับ
อืม เหมือนผ้ายีนเลยอะ
มันคือผ้าไหมนะ
แต่ทำจากผ้าไหมดีไซน์เก๋มากๆนะคะทันสมัยหลากหลายแบบเลยต้องขอตบมือให้เลยกับไอเดียดีๆแบบนี้มาดูที่การใช้งานกันบ้างผ้าไหมยีนแบบนี้จะมีความนุ่มใส่สบายดูโก้เก๋มีระดับ
ทางร้านบอกด้วยครับว่าใส่ได้นานแล้วก็ทนทานไม่แพ้ยีนส์
อ้าวผ้าไหมอ่ะ
บาง คนเห็นว่าเอ้ยเป็นผ้าไหมมันจะทนเหมือนยีนไหม อย่านะครับทนทานไม่แพ้ยีนส์เลยครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นที่นี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกที่ผลิตจากไหมให้นักท่องเที่ยวได้เลือกช็อปเป็นของฝากกันได้ครับอย่าลืมครับไปอุดหนุนสินค้าดีๆแบบนี้ได้ที่ผ้าไหมทองสเรนอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับก่อนหมดเวลาวันนี้ครับไปอัปเดตปฏิทินการท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนกินปูในเทศกาลกินปูเมืองจันทร์ 2020 ฤดูกินปูอร่อยที่สุด หวานที่สุด แน่นที่สุด สดใหม่คัดตรงจากทะเล มารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆ ทั่วเมืองจันทร์ไม่ว่าจะเป็นปูดำ ปูม้า หรือปูไหนๆ ก็หาทานได้ในช่วงนี้ รับส่วนลดค่าอาหารเมนูปู 100 บาท จากร้านที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 2563 ณ จังหวัดจันทบุรี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจันทบุรี ปรุงทิพย์ร่วมใจสู้ภัยโควิด -19 บริษัทอุตสาหกรรมเกลือบริสุทธิ์จำกัด เกลือปรุงทิพย์ส่งมอบอาหารพร้อมอุปกรณ์ประกอบอาหาร สนับสนุนชุมชน หน่วยงานทางการแพทย์ อาทิ โรงพยาบาลพระมงกุฎ สำนักงานศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา โรงพยาบาลมหาราช โรงพยาบาลพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ที่ทำการอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ปรากฏไว้อยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรหญิงสวยๆเลยจากแบรนด์ Insomnia by วลาค่ะ
คือชุดเหมือนนางฟ้าเลยครับวันนี้
ดิฉันเป็นนางฟ้า
อ๋อขอโทษครับผม <laughs> แล้วก็รวมไปถึงชุดพิธีกรชายในวันนี้ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายจากแอโร่ด้วย
คุณก็หล่อเหมือนเทพบุตรเลยอะ
ขอบคุณแอโร่ด้วยครับผม
<laughs>
วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพของบ่อน้ำพุร้อนฝางอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งมีไอน้ำพุพุ่งสูงถึง50 เมตร
ว้าว
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ 8:30 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง32ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ